มารยาหญิง ในอดีตกาลนานมาแล้ว ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์เสด็จอุบัติเป็นพระราชโอรสของท้าวเธอมีพระนามว่าปทุมกุมาร เพราะทรงมีพระพักตร์เหมือนดอกบัวบาน ครั้นทรงเจริญวัยขึ้น ได้ไปศึกษาจนสำเร็จสรรพวิทยาการแล้ว เสด็จกลับพระนคร พระราชบิดาทรงสถาปนาไว้ในตำแหน่งอุปราช ครั้นต่อมาไม่นาน พระชนนีของพระโพธิสัตว์ก็เสด็จสู่สวรรคาลัย พระชนกนาถได้ทรงสถาปนาหญิงอื่นขึ้นเป็นพระอัครมเหสีแทน ต่อมาปัจจันตนคร เขตปลายแดนกำเริบแข็งเมือง ท้าวเธอทรงประสงค์เสด็จไปปราบด้วยพระองค์เอง จึงเสด็จไปทรงอำลาพระมเหสี และปลอบพระทัยว่าไม่ต้องวิตกกังวล และได้มอบหมายปทุมกุมาร อุปราชคอยดูแลพระนางแทนพระองค์แล้ว จากนั้นก็เสด็จไปปราบปัจจันตนครนั้นจนราบคาบ แล้วยกทัพกลับพระนคร พระโพธิสัตว์ทราบว่าพระชนกทรงได้รับชัยชนะกำลังเสด็จกลับ จึงให้ประดับแต่งพระนครและพระราชมณเฑียรถวายการต้อนรับ จากนั้นได้เสด็จเข้าไปยังพระตำหนักพระมเหสีโดยลำพัง เพื่อทูลความ พระนางเห็นพระโพธิสัตว์มีพระรูปโฉมงดงามนัก จึงมีพระทัยปฏิพัทธ์เสน่หา ชักชวนให้พระโพธิสัตว์ร่วมกามาอภิรมย์สังวาสด้วย แต่พระโพธิสัตว์ทูลว่าตนเป็นพระโอรส นับถือพระนางเหมือนเป็นชนนี ทั้งพระชนกก็ยังทรงพระชนอยู่ ยิ่งไม่สมควรที่จะล่วงละเมิด แม้พระนางจะร้องเชิญชวนถึง 2-3 ครั้ง ก็ไม่ได้สมประสงค์ จึงได้ขู่ตรัสว่า หากมิได้ตามประสงค์จะกราบบังคมทูลให้ทรงทราบ แล้วให้ตัดศีรษะเจ้าเสีย พระโพธิสัตว์ก็ทูลว่าจงทำตามพระทัยของพระนางเถิด ดังนี้แล้วก็เสด็จกลับ ทำให้พระนางได้รับความอับอายยิ่งนัก เมื่อพระราชาเสด็จกลับมาถึงแล้ว พระนางก็มิได้เสด็จออกไปต้อนรับ แสร้งไม่เสวยพระกรยาหาร ทรงนุ่งห่มผ้าเศร้าหมองไม่แต่งพระองค์ และขีดข่วนพระวรกายให้เป็นริ้วรอย แสดงอาการว่าถูกปลุกปล้ำทำร้าย ประทับอยู่ในแต่ห้องบรรทม แล้วบอกพวกนางสนมให้กราบทูลว่าประชวร
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม